สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ภูมิใจนำเสนอ กลุ่มแปลงใหญ่ดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปีพุทธศักราช 2565 แปลงใหญ่พืชผัก หมู่ที่ 5 ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มผักปลอดภัยลำหนองแสน ประวัติความเป็นมาและความคิดริเริ่ม แปลงใหญ่พืชผัก หมู่ 5 ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มผักปลอดภัยลำหนองแสน เริ่มเมื่อปีพุทธศักราช 2560 มีการรวมกลุ่มของสมาชิก จากโครงการอาหารปลอดภัยของจังหวัดกาฬสินธุ์ จากหน่วยงานสาธารณสุข เพื่อจัดหากลุ่มที่จะสามารถขายผักให้กับโรงพยาบาล จึงมีการรวมกลุ่มสมาชิกที่ปลูกผัก เพื่อจำหน่ายให้กับโรงพยาบาลหนองกรุงศรี สมาชิกเริ่มต้นมีทั้งหมด 15 ราย เริ่มมีการเปิดตลาด โดยเป็นตลาดนัดสีเขียวที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 หลังจากนั้นมีทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกรุงศรีเข้ามาส่งเสริมเรื่องโครงการปลูกผักของผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น ส่งห้างสรรพสินค้า ต่อมาทางหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกรุงศรีเข้ามาพบ และได้เสนอให้รับสมาชิกเพิ่ม เพื่อจะได้รับโครงการเป็นการกระตุ้นเกษตรกรที่ปลูกพืชผัก เพื่อส่งตลาดโมเดิร์นเทรด ทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงพื้นที่พบปะกลุ่ม เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา สมาชิกในกลุ่มมาจาก 9 ตำบลในอำเภอ ซึ่งสมาชิกทุกท่านมีความสนใจที่จะปลูกผักส่งห้างสรรพสินค้า แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้น ต้องการขับเคลื่อนกลุ่มให้อยู่ในรูปแบบของสหกรณ์เพื่อเป็นนิติบุคคล และเพื่อสามารถตรวจสอบบัญชีได้ ได้มีการจดเป็นสหกรณ์ 900,000 จำกัดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 สมาชิกสหกรณ์ที่ลงหุ้นกันทั้งหมด 47 ราย จากนั้นเกษตรกรในอำเภอได้รับการอบรมเรื่องการทำการเกษตรปลอดภัย และการขอรับมาตรฐาน GAP และเชิญชวนให้มีการจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ เพราะพื้นที่ของสมาชิกมีอยู่ทั้งหมด 340 ไร่ โดยแยกเป็นไม้ผล 185 ไร่ นาข้าว 103 ไร่ และพืชผัก 52 ไร่ ก่อนจัดตั้งแปลงใหญ่มีประเด็นเรื่องพื้นที่ปลูกผัก 52 ไร่ ซึ่งทางกลุ่มมองว่าพื้นที่ไม่เพียงพอจะจัดตั้งแปลงใหญ่ จนมีโครงการพืชหลังนา เข้ามาส่งเสริมทำให้เกษตรกรได้ปลูกข้าวโพด ฟักทอง ปอเทือง ซึ่งได้ร่วมโครงการพืชหลังนาทำให้พื้นที่เพาะปลูกพืชผักเพิ่มขึ้น 155 ไร่ และมีการปลูกพืชแซมระหว่างร่องมะม่วงอีก 185 ไร่ ส่งผลให้พื้นที่การเพาะปลูกผักเพิ่มขึ้น จึงสนใจเข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่ โดยตั้งชื่อกลุ่มว่า แปลงใหญ่พืชผักหมู่ 5 ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มผักปลอดภัยลำหนองแสน ในส่วนของเทคโนโลยี ที่เป็นต้นแบบในแปลงเรียนรู้ที่ตั้งอยู่ที่ทำการกลุ่มนั้น จะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับฟังจากคุณชยาภาธรรมรัตน์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นการให้ฮอร์โมนนะคะ ให้ปุ๋ยผ่านระบบเวนจูรี่ฟาวอะค่ะ ก็คือสามารถดูด น้ำหมักทุกชนิด แล้วก็ให้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะ ก็คือผ่านสปริงเกอร์ไปเลยอะค่ะ เราไม่ต้องมาแบกถังพ่น เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะ ค่ะในส่วนของพืชผักที่ทำรายได้ที่สูงในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหอมแบ่งค่ะ อายุเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ที่ 45 วันนะคะลักษณะตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ ต้องรออีกประมาณ 15 วัน ตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 50 บาทนะคะ เป็นราคาส่งค่ะ แล้วก็ พืชอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราต้องมีจำหน่ายตลอดก็คือผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้เราจะมีส่งร้านเนื้อย่างนะคะ แล้วก็ส่งในส่วนของตลาดเทศบาล ตอนนี้กำลังการผลิตแล้วก็ที่จะต้องส่งก็อยู่ที่ประมาณวันละ 100 กิโลค่ะ ซึ่งกิโลกรัมละ 11 บาทนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นโรงเรือนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็สั่งการ ด้วยระบบมือถือก็ได้ค่ะ หรือว่า ทำตามเงื่อนไขก็คือความชื้นในดินถ้ามัน สูงกว่า 50% นะคะ ตัวสปริงเกอร์นี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ แล้วก็ส่วนในเรื่องของแสงนะคะ ถ้าเกิดว่าแสงไม่เพียงพอค่ะ แสงตัวนี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ ด้านบนนี้หัวนี้ก็จะเป็นการให้พ่นหมอกนะคะ ส่วนการควบคุมความชื้นหรืออากาศในโรงเรือนเราก็จะใช้เป็นพัดลมอะค่ะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า EVAC อะค่ะ ในส่วนของฟักทองนะคะ ก็คือเรามีการผลิตเมล็ดพันธุ์ฟักทองนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยเราก็จะนำมาอบแห้งในตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อที่จะทำเป็นฟักทองผงต่อไปค่ะ ในส่วนพลังงานที่ใช้ในโรงเรือนนะคะ เพื่อลดต้นทุนเราก็จะใช้ในส่วนของโซลาร์เซลล์ค่ะ ที่ใช้ในส่วนของพัดลมแล้วก็ตัว EVAP ค่ะ ค่ะ ในงานของส่วนแปรรูปนะคะ ก็คือเรามีการปลูกพริกอะค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจำหน่ายไม่หมดค่ะพริกมันสุกเราก็จะมีการมาอบแห้งในตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ตัวนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนอนุรักษ์พลังงานค่ะ ผ่านพลังงานจังหวัดค่ะ
แปลงใหญ่พืชผักหมู่ที่ 5 ตำบลลำหนองแสน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ จะประสบความสำเร็จไปไม่ได้เลย หากขาดหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุน กลุ่มแปลงใหญ่พืชผัก และสำนักงานเกษตรอำเภอหนองกรุงศรี ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณครับ